ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนตั้งตารอ สองพันยี่สิบห้า ซูซูกิ ไซด์คิก Pickup การกลับมาอย่างกล้าหาญของ Suzuki ในตลาดรถกระบะขนาดเล็ก และเชื่อเถอะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับความโดดเด่น ไม่เหมือนใครเราจะพาคุณไปชมตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะการตกแต่งภายในและแน่นอนเรื่องของราคาอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือรถที่เปลี่ยนเกมของตลาดเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า ซูซูกิ ไซด์คิก Pickup มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและแข็งแกร่ง ซูซูกิได้นำเอาสไตล์แบบเมืองที่ดูโฉบเฉี่ยว มาผสานเข้ากับความสมบุกสมบันนอของรถกระบะด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบโครเมียมที่โดดเด่นสะดุดตาขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เรียบหรูที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยมยามค่ำคืนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูแข็งแรงในขณะที่เส้นตัวถังด้านข้างเพิ่มความบึกบึนให้กับรถรุ่นนี้ ซุ้มล้อที่ขยายออกมาเล็กน้อยช่วยเสริมลุคสายลุยให้กับรถคันนี้ซูซูกิมีตัวเลือกให้ทั้งล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว และ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกส่วนกระบะด้านหลังแม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ใช้งานได้จริง ด้วยความสามารถในการรับน้ำหนักที่เทียบชั้นกับรถกระบะขนาดใหญ่อีก ทั้งยังมาพร้อมกับระบบฝากกระบะอัจฉริยะที่ช่วยให้การขนย้ายสัมภาระสะดวกขึ้นนอกจากนี้สำหรับสายลุยยังมีตัวเลือกราวหลังคาและบันไดข้างเพื่อรองรับการผจญภัยได้เต็มที่ สมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบห้า ไซด์คิก Pickup มีให้เลือก สอง ขุมพลังรุ่นพื้นฐานมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จแบบสี่สูบ ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ แอล บี เอฟ ที สำหรับใครที่ต้องการพละกำลังมากขึ้น ซูซูกิยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยสิบ แอล บี เอฟ ที ทั้งสอง รุ่นสามารถจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์ ซี วี ที พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเพื่อความรู้สึกในการขับขี่ที่สปอร์ตยิ่งขึ้น ซูซูกิได้ปรับช่วงล่างให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสามารถในการลุยไม่ว่าคุณจะขับในเมืองวิ่งทางไกลหรือออกทริปออฟโรดบโรดไซด์คิกก็พร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์ระยะห่างจากพื้นถนนถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการลุยทางวิบากทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเดินทางสุดสัปดาห์และหากคุณต้องการความมั่นใจยิ่งขึ้นซูซูกิยังมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ให้คุณสามารถลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจเมื่อย้ายเข้ามาภายในห้องโดยสารซูซูกิได้ยกระดับไปอีกขั้นจริงๆ ห้องโดยสารมีความทันสมัยออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์และกว้างขวางเกินค่าสำหรับรถกระบะขนาดกระทัดรัดแผงหน้าปัดมาพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว และหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิทัล ช่วยเพิ่มความล้ำสมัย พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่ที่จำเป็นได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งให้ความสะดวกสบาย โดยมีตัวเลือกทั้งเบาะผ้าพรีเมียม หรือเบาะหนังเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับอุ่นได้ และในรุ่นสูงสุด ยังมีฟังก์ชันระบายอากาศอีกด้วยผู้โดยสารตอนหลังจะไม่รู้สึกอึดอัดด้วยการออกแบบภายในที่ชาญฉลาดซูซูกิยังใส่พอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และระบบเสียงพรีเมียมเพื่อเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า สองพันยี่สิบห้า ไซด์คิก ปิกอัพมา พร้อมกับชุดระบบความปลอดภัยล่าสุดของซูซูกิรวม ถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ระบบเตือนการออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้การจอดและการขับขี่เป็นเรื่องง่ายขึ้น มาถึงเรื่องราคากันบ้างซูซูกิตั้งราคาให้ไซด์คิก ปิกอัพแข่งขันได้ดีในตลาดรุ่นพื้นฐาน เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดเล็กที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดรุ่นกลางที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และวัสดุภายในระดับพรีเมียมจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกฟีเจอร์จะมีราคาอยู่ที่ สามหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ แล้ว สองพันยี่สิบห้า ซูซูกิ ไซด์คิก ปิกอัพคุ้มค่าหรือไม่ แน่นอน มันทั้งสวย ทรงพลังใช้งานได้หลากหลาย และราคาจับต้องได้ไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะสำหรับงานรถอเนกประสงค์ในเมืองหรือรถพร้อมลุยสำหรับการผจญภัยรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอย่าง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับซูซูกิ ไซด์คิก ปิกอัพรุ่นใหม่ คุณสนใจเป็นเจ้าของไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวถัดไปของเรา ขอบคุณที่รับชม NG auto review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า